ถ้าใครอยากให้ลำไยติดผลดก ลองฟังคลิปนี้ดูครับ จะเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่ มีเปอร์เซ็นต์ที่เกี่ยวกับการทำให้ติดผลดกได้นะครับ ยังไงลองไปดูครับ ข้อดีของการโกยใบลำไยขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาความชื้นมันระเหยจากดินขึ้นมา ก็จะมีพวกใบลำไยพวกนี้ครับที่เราโกยไว้กักเก็บความชื้นไว้ แล้วเวลาที่ลำไยติดดอกออกผลเนี่ย มันจะไม่ค่อยร่วง แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาใส่ปุ๋ยรอบๆทรงพุ่มแบบนี้ครับ ปุ๋ยมันก็จะซึม ลงไปให้ลำไยได้กินได้ดี ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือรากฝอยลำไยที่หากินทั้งหน้าดินหรือรากที่หาอาหารให้เนี่ยมันจะเป็นฝอยสีขาวๆนะครับ ยิ่งเขามีไอ้หน้าดินมีความชื้นเนี่ย รากมันก็ขยายแต่ แตกรากแตกฝอยไปได้เยอะหากินได้ง่ายลำไยก็จะสมบูรณ์นะครับ นี่เลย สาเหตุที่ดอกลำไยร่วงไม่ติดผล ส่วนหนึ่งก็มาสาเหตุจากการหน้าดินขาดความชื้นประมาณนี้ครับ อย่างตอนนี้ลำไยยังไม่แทงช่อดอกเราก็ยังจะไม่ให้น้ำนะครับ ก็จะคุมความชื้นหน้าดินไปก่อน หาใบไม้กิ่งไม้อะไรก็ได้มาสุมไว้ครับสุมโคนต้นไว้ ไม่ต้องกลัวเชื้อราครับ ถ้าพบเห็นเชื้อราสีขาวๆนะครับ สีขาวที่อยู่ในกองซากใบไม้พวกนี้ พวกนี้เป็นราดีนะครับ เป็นเชื้อราดี เขาก็จะช่วยย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้พวกนี้ให้หมดไป นะครับ เรามาดูสภาพดินที่คลุมด้วยใบไม้พวกนี้ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ เขาก็จะมีพวกราขาวๆแบบนี้ช่วยย่อยนะครับ ใบไม้พวกนี้ก็จะย่อยกลายเป็นดินนะครับ กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นลำไยของเรานะครับ ไม่ใช่เฉพาะต้นลำไยนะครับ ไม้ผลทุกชนิดถ้าได้คลุมหน้าดินแบบนี้ครับเขาเรียกว่าการห่มดิน มันก็จะทำให้ต้นไม้เรามีความเจริญเติบโตที่ดีชุ่มชื่นในช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับ เวลารดน้ำไปเขาก็จะกักเก็บน้ำไว้ให้เรานะครับ แบบนี้คือยังไม่ได้ คาดใบนะครับ นี่ครับเตรียมต้นประมาณนี้ครับ ก็พยายามกวาดใบให้เข้าใต้ต้นนะครับ เพราะว่า ใบตัวนี้มันสามารถเก็บกักความชื้นได้นะครับ เวลา มันลำไยมันออกดอกมันจะได้ไม่ร่วงนะครับ หรือเวลาติดผลแล้วมันจะได้ไม่ร่วงนะครับ เพราะว่ามันจะ มีตัวนี้ ช่วยในการเก็บกักความชื้น เก็บกักเก็บกักน้ำใต้ดิน สวนไหนเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับ นี่นะครับอย่าให้ใต้ต้นลำไยว่างนะครับ ก็เวลาตัดกิ่งไม้ใบไม้อะไรก็สุมใต้ต้นได้เลยจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็คอยเก็บความชื้นให้ด้วยนะครับ ปุ๋ยทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ นี่เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้ลำไยผ่านช่วงหน้าแล้งไปได้ ลำไยจะไม่ขาดน้ำนะครับแล้วก็จะไม่สลัดดอกสลัดผลทิ้ง ถ้าไม่มีกิ่งไม้ก็ใช้ใบไม้ใบลำไยนะครับ โกยขึ้นสุมโคนได้เลย